มันจะต้องมีคำที่สัมผัสกันนั่นเองนะคะที่นักเรียนเห็นนะคะในแผนผังนะคะก็คือว่ามันต้องใช้เกณฑ์เหมือนกับกลอนสุภาพเลยนะคะก็จะมีนะคะกำหนดไว้ว่านอกจากนั้นนะคะในข้อบังคับเนี่ยมันจะต้องเป็นเสียงวรรณยุกต์นะคะคำสุดท้ายของวรรครับเนี่ยควรมีเสียงจัตวาและคำสุดท้ายของวรรคส่งเนี่ยต้องเป็นเสียงสามัญนักเรียนเข้าใจไหมคะระหว่างเสียงเสียง สามัญเป็นอย่างไรเสียงจัตวาเป็นอย่างไรนักเรียนเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมคะอ่าทีนี้นักเรียนดูนะคะใน ต่อสไลด์ต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะ การ อ่านออกเสียงนะคะของบทกลอนละครนะคะมันจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันนะคะนักเรียนมาดูว่ามันมีวิธีการอ่านอย่างไรนะคะก็จะมีหนึ่งมีการอ่านออกเสียงบทกลอนละครที่ไพเราะนะคะนักเรียนต้องเข้าใจแล้วก็จดจำลักษณะคำประพันธ์ให้มันแม่นยำก่อนนะคะสองเราต้องเข้าใจความหมายนะคะของคำศัพท์ที่จะอ่านให้ชัดเจนและถูกต้องสามเราต้องอ่านออกเสียงนะคะให้ไพเราะเพราะต้องมีการทอดเสียงมีคำสัมผัสมีเสียงสูงเสียงต่ำนะคะที่เป็นทำนองเสนาะให้น่าฟังตามลักษณะของคำประพันธ์ประเภทบทกลอนนะคะอาจจะใช้นะคะเครื่องบันทึกเสียงนะคะเป็นตัวอย่างในการอ่านทำนองเสนาะประเภทบทกลอนนะคะมาฝึกนะคะอาจจะฝึกเป็นหมู่คณะหรืออาจจะฝึกเป็น รายบุคคลก็ได้นะคะส่วนข้อที่ห้านะคะการอ่านออกเสียงเนี่ยต้องให้ดังพอเหมาะนะคะกับจำนวนผู้ฟังถ้าเป็นผู้ประชุมที่มีคนฟังเป็นจำนวนมากเนี่ยเราอาจจะใช้เครื่องขยายเสียงนะคะเพื่อมาประกอบนะคะให้ เพราะว่ามีจำนวนสมาชิกที่มากใช่ไหมคะเราก็ต้องอาจจะใช้เครื่องเสียงนะคะต่อมานะคะต้องมีสมาธินะคะในการอ่านให้ถูกต้องนะคะทั้งทำนองและอักขระวิธีนะคะ แล้วก็ต้องมีบุคลิกภาพที่ดีในการอ่านนะคะ เมื่อผิดพลาดเราก็ต้องขออภัยและแก้ไขทันทีไม่อ่านนะคะข้ามข้อความหรือถ้อยคำจะทำให้เสียความเดิมนะคะและสุดท้ายไม่ควรต่อเติมถ้อยคำหรือข้อความให้ผิดไปจากเดิมนะคะทีนี้นะคะในตัวอย่างนะคะในสไลด์ต่อไปนะคะหน้าถัดไปนะคะจะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับบทละครนะคะเรื่องรามเกียรติ์นะคะที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นนะคะทรงได้ประพันธ์แต่งขึ้นนะคะนักเรียนก็จะเห็นนะคะเกี่ยวกับบทประพันธ์ของบทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะเมื่อนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่ามันจะมีสองขีดเนี่ยนะคะสองขีดที่อยู่ด้านหลังข้อความเนี่ยคำว่าเมื่อนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติเราอ่านแบ่งออกอย่างธรรมดาเราก็จะอ่านว่าเมื่อนั้นใช่ไหมคะ